ครอบครัวไหนมองหาบ้านเดี่ยวหลังใหญ่เนื้อที่ 102 ตารางวาในโซนหนองจอกกันอยู่บ้างครับ หนุ่มพามาที่หมู่บ้าน ดิเอ็กเทนโซ่ 2 ถนนประชาสำราญ บ้านเดี่ยวต้นโครงการที่มีถึง 4 ห้องนอนจอดรถในบ้านได้รวมกัน 4-5 คัน เป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ที่มีเนื้อที่กว้างๆนะครับ เรารีโนเวทปรับปรุงให้เรียบร้อย มีที่ว่างจัดสวนปลูกต้นไม้หรือว่าลงบ้านน็อกดาวน์ก็ยังได้ ในส่วนที่จอดรถเราทำหลังคาโรงจอดให้ใหม่ปูกระเบื้องให้เรียบร้อย ปั๊มน้ำและถังสำรองน้ำให้เรียบร้อย ในส่วนตัวบ้านไม่ต้องวุ่นวายหาช่างมาทำโครงสร้างอีกต่อไป ต่อเติมทำหลังคาโรงจอดทำห้องทำครัวให้เรียบร้อยแล้ว ในบ้านที่พร้อมเข้าอยู่มีการตกแต่งมีของแถมให้หลายรายการ วางทีวีเราก็ตกแต่ง built-in ให้ใหม่ ในส่วน living area เราก็มีชุดโซฟาหนังให้ มีชุดโต๊ะทานอาหาร มีเคาน์เตอร์บาร์ให้เปลี่ยนบรรยากาศในการกิน บ้านมีเนื้อที่กว้างๆ มีห้องอเนกประสงค์ให้ใช้งาน ห้องน้ำก็เปลี่ยนกระเบื้องแล้วก็สุขภัณฑ์ให้ใหม่ มีห้องเก็บของใต้บันไดและตัวบันไดที่กว้างสามารถเดินขึ้นลงได้อย่างสะดวกสำหรับใครที่ชอบทำอาหารในส่วนห้องครัวก็ได้พื้นที่กว้างๆเตอร์ครัวใหม่ที่แถมที่ดูดควันกับหัวเตาแก๊สติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว จุดหนึ่งที่ทำให้ครอบครัวสามารถมีกิจกรรมร่วมกันได้ เป็นที่รวมตัวของญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนๆก็สะดวก ในส่วนห้องนอนเรามี 1 ห้องนอนด้านล่างขนาดใหญ่เลยนะครับก็ยังมีด้านบนอีก 3 ห้องนอน มีการปรับปรุงให้เรียบร้อยแล้ว ในส่วนทำเลที่ตั้งสามารถไปศูนย์ราชการของหนองจอกได้ มีบิ๊กซีแมคโครโลตัสเทคโนโลยีมหานคร มีโรงเรียนเซนต์เทเรซาอยู่ใกล้ๆ ทางฉะเชิงเทราไปนครนายกไปลำลูกกาคลอง 11 ก็สะดวกหลังนี้ยอดผ่อนอยู่ประมาณ 24,000 บาทฐานเงินเดือนประมาณ 45,000 บาทก็กู้ได้ คนไหนที่มองหาบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ๆในโซนหนองจอกอยู่ทักหาหนุ่มตามหน้า bio หรือหน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ